กำลังหัดแรดอะไรเนี่ย ไม่มีโอกาสแรด แรดแบบไม่ตั้งใจ หมดฤดูแรด เคยแรดมาก่อน <laughs> แรดเป็นบางวัน เกิดมาก็แรดเลย แรดจนได้นะ อันนี้เด็ดนะ รอวันเธอแรด <laughs> แหม แม่ค้า ใครเขียนสโลแกนเนี่ย
เรื่องเล่นก็ขอให้บอกไหมคะ
<laughs> ปอกเสร็จเราก็นี่นะน็อกน้ำแข็ง
ใช่น้ำแข็งครับ
ให้มันกรอบใช่ไหมครับ
อ่าไม่ให้มันเหี่ยวไม่ให้มันดำครับ
อ๋อ ไม่ให้มันดำ อ้าว
เดี๋ยวมันจะกรอบไม่ดำถ้าเราปอกนี้มันก็จะดำแล้วก็ต้องไปล้างน้ำอยู่ดี
อ๋อ ทุกคน ผมเข้าใจผิดมานาน คือคิดว่าเขาปอกแล้วเขาใส่น้ำแข็งเพื่อให้มันกรอบ
ไม่ครับน้ำแข็ง
ไม่ให้มันดำ
ไม่ให้มันดำครับถ้ากรอบนี่มันอยู่ที่มะม่วงครับมะม่วง
เพราะ อ๋อกรอบอยู่ที่มะม่วง
มะม่วงสดไม่สด
ใส่น้ำแข็งไม่ได้เกี่ยวเลย
ครับ
ตะลิงปลิง
ตะลิงปิง
ตะลิงปลิง
ก็ต้องแช่น้ำแข็ง
อ๋อ นี่ใช่น้ำแข็งเหมือนกันกันดำปะ
ใช่ ใช่ค่ะมันไม่ดำหรอกให้มันสด
อ๋อ ให้มันสด
เพราะว่าลูกค้าป่าจะไปถึงบ้าน
อ้าว ไปเจอมะม่วงเมื่อกี้กันดำ แต่นี่กันสด <laughs> อืม
ไม่ใช่ จะให้มันสดไม่ให้มันเหี่ยว
เดี๋ยวนี้ขอลูกหนึ่งไปจิ้มข้างนอก
ลองไปจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวหั่น
นะเดี๋ยวไปจิ้มข้างนอกนี่ตะลิงปลิงนะครับ
แต่นี่ตะลิงปิงมันมีวิธีกินนะไม่ให้เปรี้ยวอ่ะ
อ่าอ่า ยังไงยังไง
ต้องเคี้ยวนะแช่แล้วก็อยู่ได้สองเดือนค่ะ
สวัสดีครับ พี พี Food Story นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
หัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์
น้ำปลาหวานเกินเจ็ดวันต้องแช่ตู้เย็น มีพริกใช่ไหม
ที่เดินเข้ามาร้านนี้นะก็มีอะไรที่แตกต่าง
ค่ะ
มากๆเลยนะ ลูกค้าเมื่อกี้เยอะแยะเลยแล้วก็เดินเข้ามา <laughs> คุณพี่ไปแล้วนะ ได้ ของน้ำลายแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านนะ กัดชิมแล้วไม่นำกลับมาจิ้มอีกอ๋อ ทำชิ้นพอดีคำเลยใช่ไหมทดลองแล้วก็น้ำจิ้ม
ได้ค่ะ ชิมแล้วเครียดไม่ชิมก็เครียดนะคะ
ชิมแล้วเครียด ไม่ชิมก็เครียด
เพราะว่าไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า แล้วอร่อยแล้วก็เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอาอะไรอีก
<laughs> เออไม่รู้จะเอาอะไรอีกนะ
ที่นี่ที่นี่มีมีตัวช่วยนี่ไง
ยังไงครับ
ก็ใครไม่รู้จะเลือกอะไรเขาก็เสี่ยงเซียมซีเอาไง
อ๋อมีเซียมซีเลือกน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่
คิดอะไรไม่ออกว่าจะเอาอะไรดี
ก็เลือกเอามันอร่อยทุกมันดีทุกอย่างก็
เพราะเพราะว่ามันเยอะใช่ไหม
เสี่ยงเอา ใช่ <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไร
<laughs> มันเยอะจะเอาอย่างเดียวก็ประมาณว่าโอ้ยไอ้นนก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินไม่รู้จะเอาอะไรดีเซียมซีซะเลย
นั่นแหละ
ใช่ไหมครับ อ่า ลืมเลยนะ เข้ามาในคลิปนะครับ ทักทายก่อนเลยดีกว่า สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าครับร้านอะไรครับเนี่ย
สาลี่กะปิสูตรโบราณหัวหินค่ะ
สาลี่กะปิโบราณหัวหิน
จ้ะ
นะ
ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
ละ ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ โอ้โหมันเป็นอะไรมั่งคุณแม่
มีกะปิหวานกะปิโว มีหลายสูตรนะคะ
เจ้าของยังจำของตัวเองไม่ครบเลย
<laughs> จำได้
จำได้นะ
อ่า มีสูตรอาเซียนใส่มันกุ้งทำออกมาตอนประชุมอาเซียนค่ะ
อ๋ออันไหนอะ
อันเนี้ยอันที่สามเนี่ย นับจากนี่หนึ่งนะหนึ่งสองสามนี่
ไหน อ๋อกะปิอาเซียนเนี่ยนะ
อันที่สี่อ่า
มันมันยังไงอะของถึงทำไมถึงเป็นอาเซียน
ทำออก ก็เราตั้งชื่อเอง
อ๋อเราตั้งชื่อเอง
ทำออกมาตอนประชุมอาเซียนไง
อ๋อตอนประชุม
อาเซียน summit ที่หัวหินแล้วเพื่อนเอาอ่าไม่ได้เอาป้ายมานี่
อ่าลืมลืมป้ายมาโชว์
ป้ายมาตัด เอาป้ายมาติด
<laughs> อ่ามีมีมาใช่ไหมอ่าดูเลย
นี่แต่ยังไม่ได้มีเวลาติด
โอ้โหร้านนี้ร้านดังจริงอ่ะ ขนลุกขนพองเลยนะครับทุกท่าน
นายก นายกทุกนายก
ทุกนายกมาหมด
มาหมด
แน่ใจนะทุกนายกอ๋อมาจะทุกนายกจริงเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่อภิสิทธิ์มา
เห็นแล้ว เห็นแล้วนี่นะ
แล้วก็บางบางยกก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติด
อ่า
ข้างบนนี่เป็นผู้ว่าเมื่อตอน ทำน้ำจิ้มก็ได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นบาท ตรงนี้ค่ะ ที่บริเวณเนี้ยเทศบาลเขาจัด
ได้รางวัลอะไรเราแข่งหรือไง
ไม่ใช่ทำจิ้มน้ำ ทำน้ำจิ้มทำก็ตำน้ำพริกกะปิ
ทำ แล้วชนะเลิศแบบไหน
ก็ชนะว่ามันอร่อย
ชนะว่าอร่อยหลายร้านใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อ๋อนี่นะครับแล้วก็ถัดมาทางนี้นะครับทุกคนนี่นะก็มีนี่นะ อันนี้คือ
คุณหญิงสุดารัตน์
คุณหญิงสุดารัตน์นะครับคนนะครับนี่โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีไหมคะ เรามาไล่กันเลยนะเรียกว่าเอามากองกันเป็นตั้งๆหน้าร้านอย่างเงี้ยนะเรียงเรียงกันอยู่ไล่เรียงกันมาเลยนะครับ แล้วส่วนอันนี้ก็คืออ่าให้ผมเดานะมะม่วงเบาใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
อ่ามะม่วงเบานี่สุดติ่งกระดิ่งแมวอร่อยมากนะอันนี้มะม่วงอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันเดือนเก้าค่ะ
มันเดือนเก้าถ้าเลยเดือนเก้าไม่มัน
ใช่
นี่นะ
ยังไม่ถึงก็ยังไม่มัน
ยังไม่ถึงก็ยังไม่มันต้องเป็นเดือนเก้าเท่านั้นใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
มันเดือนเก้ากำลังอร่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกมันเดือนเก้า
แล้ว
อันนี้ก็มะขาม
มะขามอ่อน
มะขามอ่อน
แล้วก็มีตะลิงปิงด้วยนะ
ไหนตะลิงปิงอยู่ไหนเอ่ย
นี่นี่กำลังหั่นอยู่
นี่นี่นี่ตะลิงปิง
ตะลิงปิงเนี่ยจิ้มกะปิแล้วมันจะหวาน ให้คุณชิมดู
อ่าเดี๋ยวไปดู ขอคุณแม่ไปดูหลังร้านหน่อยดิ นะหน้าร้านก็จะมีนี่น้ำตาลเมืองเพชรใช่ไหมคุณแม่ นี่น้ำตาลเมืองเพชรมาเพชรบุรีน้ำตาลโตนดแท้นะ อย่างดีสะอาดอร่อยนะครับโอ้โห ป้ายอ่านป้ายกันดีกว่า นี่ กำลังหัดแรดอะไรเนี่ย ไม่มีโอกาสแรด แรดแบบไม่ตั้งใจ โอ้อันนี้อะไรหมดฤดูแรด เคยแรดมาก่อน อะไรเองเนี่ย <laughs> แรดเป็นบางวัน เกิดมาก็แรดเลย โอ้โหสุดสุดจริงอ่ะอ่านคร่าวๆนะครับอันนี้แรดจนได้นะโอ้โหสุดยอดเลยนะนี่อันนี้เด็ดนะรอวันเธอแรดแหมแม่ค้าใครเขียนสโลแกนเนี่ย
เขียนเอง
แม่ค้าเขียน
คิดเองแต่ให้ลูกเขียน
คิดเองให้ลูกเขียนกว่าจะได้แต่ละคำเนี่ย
เรื่องแรกก็ขอให้บอกนะคะ
<laughs>
แค่ตอนแก่
เออแม่ค้าแต่งชุดไทยอย่างนี้ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะ
แต่งมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีเรามาดูนี่ตะลิงปิงนะครับทุกคนนี่ตะลิงปิงนี่มันเป็นฤดูไหม
มันก็เป็นฤดูของมันก็จะเยอะถ้าไม่มีไม่ใช่ฤดูมันก็มีนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละมันก็ออกตลอดเวลาออกมันดก
ผมเคยเห็นลูกใหญ่กว่านี้นะ
ใช่อันนี้มันมันปลายกิ่งแล้วปลายต้นแล้วไง
อ๋อปลายต้นใช่ไหมครับ
เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนเขาเก็บมามาแล้วแล้วก็เหลือติดต้นนิดๆหน่อย
อืม นี่นะคุณแม่แต่งชุดสวยงามมากออกรายการทีวีนี่เรียกว่าทุกช่องนะ
ๆใช่ค่ะ
นะทุกช่องช่องทีวีใหญ่ๆนี้ออกหมดแล้วนะครับทุกคนนะโอ้สุดยอดเลยถ้ามาเมืองเพชรหรือว่ามาหัวหินเนี่ยนะถ้าไม่มาแวะร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงเลยนะ
รายการ รายการท่องเที่ยวต่างประเทศก็มาถ่ายเยอะ
อ๋อการท่องเที่ยวต่างประเทศก็ถ่ายนะโอ้โหแล้วข้างหลังข้างหลังเอามาเป็นภูเขาเลยเนี่ยเอามาโชว์หรือมาขายเนี่ย
ขาย <laughs>
เอามาขายนี่
โอ้เมื่อก่อนนี่สมัยก่อนนู้นนะ
โอ้โห
ท่วมหลังคานี่เลยนะจะบอกให้
แม่ว่าไงนะเมื่อก่อนในกองเนี่ยนะ
กองท่วมหลังคาเลย
สูงท่วมหลังคาเลย
ใช่มีรูปให้ดูเลย
โอ้แล้วสมัยนี้ทำไมมันลดลงอ่ะ
ก็โควิด
เก็บได้กี่วันนะครับ
ค่ะ
เก็บได้กี่วันนะครับ
อ๋อไอ้น้ำตาลที่มันไม่เสียเราเก็บได้เป็นเดือนเดือนหลายเดือนก็อยู่ได้น้ำตาลไม่เสียนะคะ
แล้วที่บอกน้ำตาลโตนดดำๆนี่มันเป็นยังไงครับ
น้ำตาลโตนดดำๆหมายความ
นี่หลังร้านก็มาดูคุณอันนี้ข้างหลังนี่คืออะไรคุณพ่อไหม
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ใครอ่ะเอ๊ะ
ญาติ
ญาติเห็นปอกมะม่วงยังกับมืออาชีพ
โอ้ยจะชอบ
อันนี้มะม่วงอะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำดอกไม้ครับ อันนี้มันเดือนเก้า
อันนี้น้ำดอกไม้ ปอกเสร็จเราก็นี่นะน็อกน้ำแข็ง
ใช่น้ำแข็งครับผม
ให้มันกรอบใช่ไหมครับ
อ่าไม่ให้มันเหี่ยวไม่ให้มันดำครับ
อ๋อไม่ให้มันดำ
ครับ
อ้าว
เดี๋ยวมันจะกรอบมันไม่ดำถ้าเราปอกนี้มันก็จะดำแล้วก็ต้องไปล้างน้ำอยู่ดี
อ๋อ ทุกคนผมเข้าใจผิดมานานคือคิดว่าเขาปอกแล้วเขาใส่น้ำแข็งเพื่อให้มันกรอบ
ไม่ครับน้ำแข็ง
ไม่ให้มันดำ
ไม่ให้มันดำครับ
เพราะ
ถ้ากรอบนี่มันอยู่ที่มะม่วงครับมะม่วง
อ๋อกรอบอยู่ที่มะม่วง
มะม่วงสดไม่สด
ใส่น้ำแข็งไม่ได้เกี่ยวเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าน็อกไว้ไม่ให้มันดำ
ไม่ให้ไม่ให้เม็ดมันดำเม็ดมันอาจจะดำ
อ๋อนี่นี่นี่
ยิ่ง มะม่วงยิ่งสดยิ่งดำเร็ว
ยิ่งสดยิ่งดำเร็ว
ค่ะ แล้วก็เราก็ให้มันเย็นพอมันหายเย็นมันก็ดำเหมือนเดิม เพราะว่า
แต่แต่กว่าจะหายเย็นก็ขายแล้ว
บางคน ใช่ค่ะ
คนคนกินแล้ว
ก็เราก็รอไว้ไง
<laughs> คนก็กินแล้วนะ
เราก็รอรอตลอด
อ๋อ แล้วก็รอไว้นะครับ
แต่พอไปถึงบ้านแล้วดำก็ลูกค้าก็ <laughs> ทำเอาเอง
อันนี้จ้างปอกลูกละกี่บาทเนี่ย
ปอกทั้งคืนแล้วนะ
ปอกทั้งคืนเลยนะ
แต่ตอนเนี้ยอ่า ไม่ใช่เทศกาลก็น้อยลง
เอ่อวันนี้มันเป็นวันจันทร์ด้วยเนาะ
เมื่อก่อน ก่อนก่อนโควิดมันขายดี
เอ่อถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์หน้าน่าจะคนเยอะด้วยนะครับ
มันศุกร์มันเสาร์
วันศุกร์วันเสาร์นะ ตอนนี้คนเขากลับไปแล้วนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ได้
นะก็ ร้านอะไรนะแม่บอกอีกทีได้ลืมชื่อแล้ว
ไหน
ลืมชื่อแล้วร้านแม่ร้านอะไรนะ
อ๋อ ร้านสาลี่กะปิสูตรโบราณหัวหิน
สาลี่กะปิสูตรโบราณหัวหิน
ค่ะ
ถามใครใครก็รู้จักนะที่นี่
รู้จักหมด มีขายที่สยามพารากอนเดอะมอลล์ทุกสาขาค่ะ
คุณแม่ไปเองไหม
อ่าตอนตอนที่เขาจัดงานอีเวนต์น่ะก็ไปแต่ตั้งแต่โควิดไม่ไปเลยไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลย
<laughs> อ๋อ ไม่ไปเลยเพราะอะไรกลัวไง
ก็โอ้ย <laughs> มันก็ไม่ไม่กล้าเสี่ยงไง
ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ
ไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็แต่ก็มีขายอยู่ที่ปูเม่มีอยู่แล้ว
อ๋อนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งมาโปะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเต็มหม้อน้ำ
อ่า น็อกไว้ตลอดเวลากันดำ โอ้โห มาร้านนี้ขนลุกขนพอง
ลองชิมดิลองชิม
<laughs> นี่คือ ตะลิงปลิง
ตะลิงปิง
ตะลิงปลิง
ก็ต้องแช่น้ำแข็ง
อ๋อ นี่ใช่น้ำแข็งเหมือนกันกันดำปะ
ใช่ ใช่ค่ะมันไม่ดำหรอกให้มันสด
อ๋อให้มันสด
เพราะว่าลูกค้ากว่าจะไปถึงบ้าน
อ้าว ไปเจอมะม่วงเมื่อกี้กันดำ แต่อันนี้กันสด <laughs> อืม
ไม่ใช่ จะให้มันสดไม่ให้มันเหี่ยว
เดี๋ยวนี้ขอลูกหนึ่งไปจิ้มข้างนอก
ลองไปจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวหั่น
นะเดี๋ยวไปจิ้มข้างนอกนี่ตะลิงปลิงนะครับ
แต่นี่แต่จริงๆมันมีวิธีกินนะไม่ให้เปรี้ยวอ่ะ
อ่าอ่า ยังไงยังไง
ต้องเคี้ยวนานๆอย่ารีบกลืนแล้วมันหวาน
ยังไงนะ
เราเคี้ยวนานๆไงเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้มันผสมกับน้ำจิ้มไงแล้วมันจะหวาน
แล้วจะหวาน
หวานหวานอร่อยเลยล่ะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณไปชิม
เดี๋ยวเราไปชิมหน้าร้านกันนะ ลองจิ้มจิ้มหลายๆน้ำจิ้มดู สิบน้ำจิ้มของ แม่ค้า คุณแม่ถ้าเกิดว่าจะแนะนำน้ำจิ้มเนี่ย แนะนำได้ไหมว่าอันไหนเด็ดสุดสำหรับแม่ค้าเนี่ย
ก็ปีโวอ่ะ
กะปิโวอ่ะงั้นเดี๋ยวไปลองกะปิโวกันก่อนเลย
ค่ะ ก็กะปิหวานใส่พริกขั่วปลาอินทรีหอมคนคนไม่มีใครรังเกียจปลาอินทรี มีแต่คนกินได้หมดเลยของภาคกลางไง
อ่า โอเค งั้นเรา
แล้วมันมีของอีสานของเหนือของตะวันออกของใต้ก็มีนะ
น่า
สูตรใต้ก็มีใส่น้ำบูดู แล้วสูตรเหนือก็ใส่น้ำปู
เอาน้ำปูนะโอ้โห
ใช่
มาที่นี่นะ ร้านนี้ก็ได้เคล็ดลับบางเคล็ดลับก็เป็นประโยชน์นะครับทุกคน อันนี้อ้อมมาหลังร้านแล้วนะครับ นี่คือ จัดร้านกัน โอ้ร้านใหญ่ร้านใหญ่ที่สุดในตลาดนี้เลยไหมคุณแม่เนี่ย อันนู้นก็ด้วยใช่ไหมนะนู้นร้านอะไรนะ
น้ำจับเลี้ยงก็นั่นแหละ
ร้านจับเลี้ยงก็คืออยู่กลุ่มเดียวกันเลยเจ้าของเดียวกัน
ใช่
<laughs> นะเรียกว่าจองนี่เลย สี่แยกเลยนะครับนี่นะ นี่มะม่วงเบาแขวนเลยนะครับนี่แรดตอนแก่ <laughs> นี่เรามาดูป้ายกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองชิมนะครับ ของฝากหัวหินกะปิโว น้ำปลาหวานน้ำพริกอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ร้านแป้งปะหัวหิน อ๋อบาบินอยู่ตรงนู้นบาบินชื่อดังนะครับร้านนี้เป็นลูกสะใภ้กับลูกชายนะครับ ขายอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศมาฝากด้วยนะครับ เอาล่ะตอนนี้ลูกค้า ซาซาตรงนี้นะผมขออนุญาตนะครับทุกคนนะ ลองชิมกันเลยนะครับ เรามาไล่กันให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะแต่ละอย่างนะครับก็คือ ตะลุยอีสาน เฉพาะลาวแซบหัวหินนะครับ กะปิหวาน โหดฮิโหดฮิคืออะไรนะแม่
ใส่เห็ดหอมกุ้งแห้งค่ะ
เห็ดหอมกุ้งแห้ง
ถ้าเราอาจจะเอาไว้ทางภาคตะวันออกใช่ไหม ถ้าเรียกหอมฮิเดี๋ยวเรียกกันเพี้ยนก็เลยเรียกโหดฮิ
โหดฮิ
เดี๋ยวหอมฮิหอมฮิแล้วก็
หอมฮิหอมฮิเดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ยน
เพี้ยน เพี้ยนไง
นะแล้วลอยจังหู้
สูตรจ้า
เหนือปูนปูนนะใส่น้ำปูนะครับแล้วก็
เหนือปูน เหนือปูนใส่น้ำปู
กะปิอาเซียนนี่เขาแนะนำนะกะปิหวานกะปิโวนะครับ อ่ะ เอาตะลิงปิงนี่แหละทดลองนะครับ นะเมื่อกี้กะปิหวานกะปิหวานคุณแม่บอกว่ามีเทคนิคอะไรนะ
กะปิหวาน ต้องเคี่ยวนานๆเดี๋ยวรีบกลืนแล้วมันจะหวาน เคี้ยว
กินตะลิงปิงนี่ต้องเคี้ยวเคี้ยวไปเรื่อยๆตะล่อมตะล่อมไปใช่ไหม
ใช่เคี้ยวนานๆเคี้ยวไปเรื่อยๆใช่เคี้ยวเรื่อยๆใช่ค่ะ
เทคนิคการกินนะเพื่อที่จะได้รสหวานไม่งั้นมันจะเปรี้ยว
จะได้หวานแล้วมันอร่อยจริงๆค่ะ
โอ้โหน้ำลายแตกอ่ะลองดู
อ้าว
อืม
จำไม่ได้จริงไหม
ขอบคุณแม่โอ้
หวานไหม
ตอนแรกมันเปรี้ยวนะ
ใช่
มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบเหมือนเหมือนอยากจะกลืน
อ่ะ
แต่พอพอทนหน่อยนะ
แต่ถ้า โอ้โห
ทนหน่อยแล้วก็มันหวาน
อร่อย
หวานฝั่งที่เราแต่เนี่ยมันหวานแบบ หวานขึ้นมาเลย
อ่าก็นั่นแหละถึงได้ว่าคนกินแล้วติดใจ
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนรสชาติทันทีทันใดเลยนะ
ใช่ก็มันต้องมีน้ำจิ้มไงถ้าไม่มีน้ำจิ้มมันก็เปรี้ยว
เออ เขาเรียกว่ามันได้เขาเรียกได้ texture โอ้โหสอง เขาเรียกว่า จากเปรี้ยวมาสลับหวานทันทีเลยอร่อยมาก
ใช่
โหดยิ่งนี่คือ
ใส่เห็ดหอมกุ้งแห้งค่ะ
น้ำตาลอะไรครับ
เรียกเรียกไปทางระยองอ่ะถ้าเรียกหอม
มีอะไรบ้างนะ
กระปุกนึงเนี่ยจิ้มมะม่วงได้สอง
สาลี่กะปิสูตรโบราณกะปิหวานนะครับ